สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหมูหันนะครับ สีมาวิเคราะห์ราคางัวนะครับช่วงที่มี โรคระบาดครับโรคโควิด สิบเก้า พี่น้องครับหรือว่าโรคโคโรนานะครับพี่น้องครับ อพอดีนะครับพอดีมื้อนี้นะครับบอกก่อนนะครับมื้อนี้วันที่สิบสามนะครับมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องหมูหันฟาร์มด้วยนะคะ
ตอนนี้ครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับเพิ่นให้ ปิดก่อนครับทั้งหมดสิบสี่มื้อครับพี่น้องครับแสดงว่าวันพุธหน้านี่ครับเพิ่นบ่เปิดครับพี่น้องครับ ที่นี่นะครับผมสิมาบอกพี่น้องฟังว่าตอนนี้นะครับราคางัวเป็นจังไดราคาควายเป็นไหนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอบอกเรื่องราคางัวก่อนพี่น้องครับตอนนี้นะครับราคางัวเฮานะครับยังสามารถส่งออกได้อยู่ครับพี่น้องครับเพราะว่า ถึงสถานการณ์โรคระบาดที่ยังมีอยู่ครับเพิ่นก็ยังมีความต้องการของตลาดนะครับแต่ที่นี่นะครับราคาปกติแล้วช่วงเดือนมีนานี่คือช่วงที่เป็นการ มีใบบอกบุญพี่น้องครับใบบอกบุญที่ยังนะครับก็คือ ใบแจ้งหนี้ของธกสครับหานะครับบอกว่าใบทวงหนี้มันเป็นการตอกย้ำนะครับเนาะเพราะว่าเกษตรกรหลายคนก็เป็นหนี้ธกสครับ หมู่หันเคยเป็นพี่น้องครับแต่ว่าใส่หนี้หมดแล้วครับก็คือช่วงเนี่ยต้นเดือนมีนาเขาเนี่ยครับเริ่มที่มีใบบอกบุญไปถึงไปบอกบุญถึงพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับผู้ที่กู้เงินธกสครับเขาต้องเริ่มจ่ายนะครับเริ่มชำระหนี้แล้วนะครับแต่ว่าหมูหันบ่มั่นใจว่าช่วงนี้ที่มีการโครงการพักชำระหนี้บ่นี่ผมบ่มั่นใจครับพี่น้องครับแต่ว่าที่นี่นะครับหมูหันสิมาบอกให้ฟังว่าตอนนี้ราคางัวยังถือว่าแพงอยู่ครับเพราะว่าหมูหันเคยวิเคราะห์ราคางัวให้ฟังว่าช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยราคางัวสิเริ่มถูกลงครับแต่ตอนนี้นะครับราคางัวก็ยังถือว่าราคางัวเนื้อนะครับงัวงัวเนื้องัวโค้งงัวตัวผู้ยังถือว่าสูงอยู่ครับพี่น้องครับถือว่าราคายังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ครับพี่น้องครับก็แสดงว่าคนที่เลี้ยงตอนนี้ก็ขายนะครับก็น่าจะได้ราคาที่ พอใจครับพี่น้องครับ ที่นี่นะครับกับผมเบื้องแล้วครับตอนนี้นะครับด้านเพิ่นยังส่งออกได้อยู่ครับก็เป็นการฉวยโอกาสอีกแบบนึงคือผมมื้อนั้นนะผมมีโอกาสได้ไปตลาดนัดบ้านหันครับพอค้าเวียดนามเพิ่นเริ่มที่เขามาซื้อนะครับซื้องัวซื้อควายนะครับที่นี่นะครับเพิ่นก็เริ่มกดราคาครับสมัยนี้เขาสามารถ ที่สิดึงราคาให้มันสูงได้แต่ที่นี่เขาอ้างว่ามีโรคระบาดนะบ่สามารถส่งออกไปได้นะเขาก็มาซื้องัวควายในราคาถูกลงนะครับกบัดที่นี่ครับคนเฮาถ้าซื้อถ้ามีอ่าอยู่นะครับเพิ่นก็ฮู้ว่าคนไทยเนี่ยอยากขายนะครับเขาก็มาดึงราคาเฮามันถูกลงคือเก่าพี่น้องครับที่นี่นะครับก็ได้เป็น อ่าข้อเสียเปรียบของ นายฮ้อยครับหรือว่าของคนประเทศเฮาเนี่ยว่าอ่าตอนนี้เขาฉวยโอกาสว่าช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดของโควิด สิบเก้า ครับเขาก็เลยมาทำทรงบ่เข้ามาแล้วก็มากดราคาในการซื้อของเขาให้มันถูกลงครับพี่น้องครับที่นี่ผมเลยมองว่านะครับกับผมถามว่า ผู้ใดคิดว่ามันถูกอยู่นะครับ หันหางัวควายถูกอยู่ ช่วงนี้เขาจะฟ้าวขายให้ต่างประเทศครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่างัวควายเฮานี่มันผลิตได้ลูกปีละโตครับบ่แม่นว่าออกปีละสิบโตแปดโตเก้าโตคือหมูคือหมาครับพี่น้องครับ แสดงว่าเฮาสามารถเลี้ยงมันได้เรื่อยๆเพราะว่าหาถ้าเกษตรกรอีหลีเพิ่นเลี้ยงให้งัวกินหญ้าครับ แต่ตัวนี้มันแล้งนะครับแล้งก็ต้องให้มันกินอาหารเสริมแหน่อาหารหยาบแหน่อาหารข้นแหน่ครับ อ่าผมจะบอกเรื่องอันนี้ก่อนนะครับอ่าตอนนี้บางคนนะครับอ่าเลี้ยงงัวนะครับโทรหาหลายคนว่าเลี้ยงงัวอ่าต้นทุนมันสูงเพราะว่าต้องได้ซื้ออาหารให้มันกินแหน่ซื้อเฟียงให้มันกินแหน่อ่าซื้อข้าวโพดหมักให้มันกินแหน่ครับอ่าก็ต้องเข้าใจครับว่าก่อนสิเลี้ยงงัวเราต้องมีการบริหารจัดการหญ้าก่อนครับอ่าเราต้องเฮ็ดแปลงหญ้าครับ คือผมบอกเลยว่าธรรมชาติของงัวกับควายนี่คือว่ามันต้องกินหญ้านะครับกินหญ้าเพิ่นสมัยตะกี้มันมีอาหารข้นครับอาหารข้นคือว่าให้กรณีที่มันมีลูกนะครับแล้วให้มันมันสูบมันผอมสินะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงเลือดร้อยก็ต้องให้อาหารข้นประจำเพราะว่ามันถึงสิบ่สูบครับพี่น้องบัดนี้นะครับการก็สิเลี้ยงงัวเราก็ต้องมีอ่าแปลงหญ้าครับ แปลงหญ้านี่เราต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับซัวเรามีทั้งหมดสิบไร่ครับหนึ่งเราต้องมีโรงเรือนก่อนครับโรงเรือนนะครับอันที่สองต้องมีแปลงหญ้านะครับเราก็บริหารจัดการแปลงหญ้าแปลงหญ้าสำหรับตัดให้มันกินครับกับแปลงหญ้าแทะเล็มพี่น้องครับบางคนเข้าใจว่าต้องเลี้ยงเฉพาะมีต้องมีเฉพาะแปลงหญ้าที่มันเป็น <coughs> ให้มันกินอย่างเดียวครับแล้วก็บดให้มันกินอยู่ในคอกครับแต่ว่าหันหามันได้ไปแทะเล็มมันก็สิมีความสุขนำมันก็สิเฮ็ดให้มันอ้วนมันพีนะพี่น้องครับคือหมูหันบอกว่าหนึ่งเขาต้องมีแปลงหญ้าคืออย่างเนเปียครับเพราะว่าอ่าเนเปียนี่คือได้ผลผลิตสูงนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เราบ่ต้องไปหาหญ้าหลายครับแล้วก็มีเนเปียแหน่มีหญ้าหวานอิสราเอลแหน่ครับแล้วก็มีสองมีแปลงแทะเล็มครับ แปลงแทะเล็มก็สิเป็นพวกอ่าฮะอ่าถั่วฮามาตาพวกนี้ครับแล้วก็เป็นอ่าหม้องที่งัวควายย่างเหยียบย่ำได้เพราะว่าผมเคยให้กินลูซี่ครับอ่าลูซี่จังซี้ครับปุ๊บคือกินนารีสีม่วงเนี่ยเวลาปล่อยงัวเข้าปุ๊บเนี่ยครับมันก็ไปเหยียบไปย่ำมันก็ตายหมดพี่น้องครับทีนี้ผมมองว่าอ่าหญ้าที่มันสามารถแทะเล็มได้คือหนึ่งก็คือฮามาตาครับอ่าถั่วฮามาตาเนาะกับอ่าอันที่สองคือหญ้าขนนะครับที่มันมันทนอีหลีนะครับอันที่สามก็คืออ่าหญ้าแพงโกลาครับพี่น้องครับอันนี้คือสามอย่างนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราสิปลูกได้ก็ดีครับเพราะว่ามันทนแล้งทนฝนทนการเหยียบย่ำครับ แล้วก็อันนี้คือหญ้าหวายนี่คือหญ้าธรรมชาติเลยพี่น้องครับแล้วก็หนึ่งมีแปลงแทะอ่าหนึ่งมีแปลงสำหรับแปลงหญ้าสำหรับให้มันกินให้มันเพียงพอสองมีแปลงแทะเล็มครับแล้วก็ผมมองว่าต้องมีระบบน้ำให้มันที่ดีพร้อมพี่น้องครับเพราะว่าอ่างัวควายที่ดีคือต้องมีระบบน้ำให้มันกินน้ำได้นอนพักผ่อนครับแล้วก็เกลือแร่อาหารเสริมพวกนี้ครับ เพราะว่าบางเทื่ออ่าถ้างัวเราได้เลียเกลือแร่เรื่อยๆปุ๊บมันก็เฮ็ดให้มันอ่า เอ่ออ้วนครับมันเจริญพันธุ์มันได้สารอาหารครบถ้วนครับที่นี่นะครับก็หาผู้ใดมีทุนแน่ก็ซื้ออาหารเสริมมันกินแน่ครับอาหารข้นแน่หยังแน่ก็แล้วแต่เฮาครับมันเฮ็ดให้งัวเฮาอ้วนขึ้นครับแล้วก็สำคัญนะครับบางคนบอกว่าเลี้ยงงัวกินหญ้าดีแต่ว่าอ้วนนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ บ่ได้ถ่ายพยาธิมันครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในหญ้าในดินเนี่ยมันมีพยาธินะครับเฮาก็ต้องอ่าให้ยาถ่ายพยาธิครับไอโวแม็กนะครับฉีดบางคนถามผมว่าฉีดยาถ่ายถ่ายพยาธิฉีดจั่งใดครับผมแนะนำว่ายาถ่ายพยาธินี่เขาฉีดใต้ผิวหนังพี่น้องครับใต้ผิวหนังคือเขาดึงหนังมันขึ้นมาก่อนแล้วก็ฉีดเฉียงลงไปครับแล้วก็ เบิ่งฉลากข้างฉลากว่ามันให้ใส่จักซีซีครับพี่น้องครับให้บ่ว่าน้ำหนักต่อน้ำหนักงัวจักโตครับคือผมบ่แนะนำแนะนำให้ฉีดยารักษางัวแต่ว่าฉีดยาในการถ่ายพยาธิฉีดได้ครับแล้วก็อันที่สองคือบำรุงฉีดได้นะครับ ให้เบิ่งให้ดีว่ายาตัวใดฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ยาตัวใดฉีดเข้า เอ่อใต้ผิวหนังครับเพราะว่ายาแต่ละตัวมันออกฤทธิ์คือกันนะครับหลังจากฉีดแล้วให้เราเอามือคลึงคลึงคลึงหม่องที่เราฉีดเพื่อให้ยามันกระจายตัวครับถ้าเราบ่คลึงปุ๊บนะครับมันสิเป็นก้อนต้อนอเป็นกลมๆครับสังเกตเบิ่งครับงัวควายบางตัวนะครับมันสิมีก้อนอยู่หม้องถือคอครับเพราะว่าบางเทื่อนะครับอ่าหมอผสมเทียมหรือว่าหมอที่อาสาหรือว่าหมอที่ปศุสัตว์นะครับสัตวบาลนะครับเพิ่นฉีดไปแล้วเพิ่นบ่ได้คลึงยาเฮ็ดให้ยามันเกาะโตเป็นพังผืดนะครับเป็นก้อนอยู่มันก็เป็นก้อนอยู่ซั่นครับพี่น้องก็สิบ่เซาครับที่นี่นะครับหลักการฉีดยาที่ดีคือหลังจากฉีดแล้วปุ๊บเราต้องคลึงก่อนนะครับคลึงให้ยามันกระจายโตนะครับเฮ็ดให้มันบ่เป็นพังผืดนะครับเนาะ มันหาหน้าบัดนี้บางบางตัวกินหญ้าหลายบ่อ้วนแสดงว่ามีพยาธิครับอันที่สองนะครับถ่ายพยาธิไอโวเม็กแล้วนะครับอ่าอันที่สองเขาก็ต้องถ่ายพยาธิเม็ดเลือดนำก็ได้ครับถ้ามีถ้ามีเงินนะครับถ่ายพยาธิเม็ดเลือดนำ แล้วก็ฉีดคาโตซานพี่น้องครับผมบ่ได้ค่าโฆษณานะครับเนาะเพิ่นบอกว่าคาโตซานนี่มันช่วยให้ให้ให้เป็น กระบวนการเมตาบอลิกครับเมตาบอลิซึมเนี่ยครับเฮ็ดให้มันอยากอาหารครับแล้วก็เฮ็ดให้มันเจริญอาหารนะครับก็ปกติแล้วสมัยนี้หมูหันก็คิดว่าหันอยากอาหารสมัยนี้หันหน้าเป็นคนนะครับหมูหันเคยเป็นหมอมาก่อนเนาะคุณหมอฉีดยาละเลือดให้แน่ครับหรือยาละเลือดคือหยังครับคือยาเฮ็ดให้เพิ่นอยากกินข้าวครับอ่าหมูหันก็ใส่ยาวิตามิน บี สิบสอง ครับก็คือ บี หนึ่ง บี หก บี สองครับฉีดให้ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิกินข้าวแซ่บครับพี่น้องครับอันนี้คือยากินข้าวแซ่บถ้าคนนี่คือเป็น บี สิบสอง คือ บี หนึ่ง บี หก บี สองครับ ที่นี่ถ้าเป็นงัวเป็นควายเฮาก็คือเฮาเบิ่งว่ายาตัวใดที่มีส่วนผสมของวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง หรือว่าวิตามิน บี complex ครับก็คือ บี รวมครับเฮาก็สามารถที่สิให้ได้มันก็เฮ็ดให้มันอยากอาหารนะครับเฮ็ดอยากอาหารพอกินอาหารได้หลายขึ้นก็อ้วนขึ้นพี่น้องครับคือหลักการครับฉีดถ้าเฮาสิฉีดยางัวนี่คือก็ต้องฉีดยาถ่ายพยาธิไปพร้อมแล้วก็ฉีดยาบำรุงไปพร้อมครับอาจจะใส่คาโทซานหรืออาจจะใส่วิตามินรวมครับแล้วแต่เฮานะครับอันนี้คือสิ่งที่มันแนะนำมันที่ว่าอยากเว้าลึกไปกว่านี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิชาชีพเพิ่นเพราะว่ามันเป็นวิชาชีพเฉพาะเนาะแต่ละสาขาวิชาชีพก็ต้องใส่ผู้ที่มีคำว่าคำว่าชำนาญการแต่ว่าอันนี้คือหมูหันบอกให้ฟังว่าเรื่องเบื้องต้นครับเบื้องต้นคือว่า primary คือเบื้องต้นสำหรับเฮ็ดได้นะครับก็คือ เรื่องนี้ครับหมออาสาเฮ็ดได้ก็คือว่าไงว่าสามารถฉีดยาบำรุงได้ถ่ายพยาธิได้เพราะว่าบางเทื่อเขาสิไปใส่ในสัตวแพทย์ในสัตวบาลมันก็เสียเวลาในการเดินทางเพิ่นแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นครับผมเลยว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้คือหนึ่งก็ถ่ายพยาธิเองนะครับสองก็คืออ่าฉีดยาบำรุงเองได้นะครับแต่ว่าหันรักษายาแก้ไข้แก้ปวดแก้ยาต่างๆนี่บ่เฮ็ดเองเพราะว่าหนึ่งเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเฮาบ่สามารถที่วิเคราะห์โรคหยังเป็นหยังได้จังซี่นะครับเนาะอันนี้หมูหันมาแนะนำครับเอานี่มาฟังต่อถ้าเฮาเลี้ยงดี หนึ่งอาหารสองยานะครับถ้าเฮาให้อาหารดีแล้วให้ยาดีแล้วนะครับแล้วก็มีอาหารเสริมดีแล้วนะครับงัวเฮาก็อ้วนครับอ้วนเฮาก็ได้ราคาดีครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากฝากนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับส่วนใหญ่ผมเห็นครับเห็นเพิ่นเห็นงัวขุนนะครับเนาะเพิ่นสิเอางัวจ่อยงัวโค้งงัวสากเข้าไปเข้าไปขุนนะครับ แล้วก็ถ่ายพยาธิเข้าไปนะก็ฉีดยาบำรุงเข้าไปนะครับยาบำรุงฉีดจังไดครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าฉีดจังไดครับแล้วแต่เฮาครับก็คือมันสิมีฉลากข้างขวดนะครับข้างขวดว่าฉีดจังไดให้มันหมูหันนะครับหมูหันก็คิดว่าสิกระตุ้นครับหันให้ถ่ายพยาธิแค่เทื่อเดียวนะครับแล้วก็ฉีดยาบำรุงอาจจะเป็นคาโตซานมื้อนี้เข็มนึงนะครับมื้ออื่นอีกเอ่อมื้ออื่นเข็มนึงก็ได้ครับหรือว่าอาทิตย์นึงอีกเข็มนึงก็ได้ครับเพราะแล้วแต่เฮาครับเพราะว่าอ่ามันอยู่ที่ อ่ามันแล้วแต่เฮาสิจังไดครับเพราะว่ามันไม่ผิดไม่ถูกครับแต่ว่าง่ายๆว่าอย่างหน่อยให้มันกระตุ้นครับกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิกให้มันครับเมตาบอลิซึมนะครับให้มันนะครับก็ถือว่าแล้วแต่เฮาแล้วแต่ว่ามันสูบหน่อยสูบหลายครับหันหามันจ่อยหลายก็ฉีดมือละเข็มมือละเข็มมือละเข็มครับหันหามันบ่จ่อยหลายก็ฉีดเข็มเดียวบางทีนะครับก็แล้วแต่เฮานะครับแล้วก็ผมคิดว่าทางฉีดมันก็เฮ็ดให้มันกระตุ้นให้มันอยากกินอาหารหลายขึ้นก็สิอ้วนง่ายขึ้นครับ อ่ะนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกให้ฟังนะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับบอกเพิ่นเลยครับหนึ่งต้องมีแปลงหญ้ามีแปลงหญ้าที่เป็นแปลงปลูกแล้วแปลงปล่อยแพะเล็มให้อาอา ฉีดยานะครับฉีดยาบำรุงนะครับแล้วก็อาหารเสริมนะครับ ผมแนะนำครับพี่น้องครับฐานห้าเฮาสิเลี้ยงงัวแม่พันธุ์นะครับผมแนะนำว่าให้กินอาหารที่มีปลอดยูเรียครับเพราะว่าอย่างนะครับยูเรียอ่าบางเทื่อนะครับมันก็สิมีผลข้างเคียงครับเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์จังซี่นะครับเนาะก็บางตัวครับเป็นยูเรียเวลาเฮาอ่าจิมิมันเนี่ยครับหันหามันเซิร์งบ่ค่อยติดนะครับเนาะเฮาเปิดเบิ่งพีเบิ่งปุ๊บเนี่ยมันสิมีจุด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 ครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับมันมีผลก็คืออาหารเกิดจากการมียูเรียหลายขึ้นครับเฮ็ดให้มันติดเชื้อนะครับ ก็ ผมก็เลยว่าหันหาเฮาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยสามารถที่ปลอดยูเรียได้แห่งดีครับแต่ว่าถ้าเป็นงัวขุนครับให้ได้เพราะว่าเราต้องการให้มันอ้วนครับยูเรียคือโปรตีนสังเคราะห์เฮ็ดให้มันมีโปรตีนนะครับเฮ็ดโปรตีนโปรตีนหยังคือสร้างกล้ามเนื้อครับแสดงว่าหามีโปรยูเรียมีโปรตีนนะครับเฮ็ดให้กล้ามเนื้อมันหลายเฮ็ดให้มันงัวงัวควายเฮาอ้วนครับพี่น้องครับเป็นดีบ่ดีครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดงัวขุนนี่โปรยูเรียสูงก็เฮ็ดให้มันอ้วนใหญ่นะครับแต่ว่าหากให้เป็นแม่พันธุ์เนี่ยแนะนำว่าให้ปลอดยูเรียพี่น้องครับ แล้วก็ผมบ่แนะนำของอาหารยี่ห้อใดพี่น้องไปเบิ่งเอานะครับเนาะแล้วก็ อาหารทุกยี่ห้อดีหมดครับพี่น้องครับว่าแต่เขามีเงินซื้อครับก็ให้ไปศึกษาเบิ่งนะครับ ที่นี่นะครับก็พอเฮาขุนแล้วนะครับ อ่าผมแยกเป็นสองกลุ่มถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นขุนระยะสั้นเนี่ยครับ อัดไปเลยครับยูเรียคือบางบางตำราบางบางหม่องเพิ่นก็ไปเฮ็ดมันบักยีสต์ครับพี่น้องครับคือมันบักยีสต์ก็สิมีอ่ายีสต์ถุงหนึ่งใส่อ่าอ่าขี้แป้งนี่ตันหนึ่งใส่ยูเรียเท่านั้นกิโลน้ำตาล กากน้ำตาลทั้งกิโลเพื่อเป็นการเลี้ยงเชื้อโรคนะครับเอ่อเลี้ยงแบคทีเรียจุลินทรีย์พวกนี้ครับ ให้มัน อ่าสลายกลายเป็นโปรตีนครับเพิ่มมูลค่าขึ้นนะครับก็เฮ็ดให้มันลดต้นทุนนะครับอันนี้คือเพิ่นก็ต้องใส่ยูเรียเพราะว่าต้องการให้มันมีโปรตีนสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วก็ต้องให้มีสารอาหารเพิ่มขึ้นครับก็ก็ดีสำหรับงัวขุนพี่น้องครับแต่ว่าหันทางงัวพันธุ์เฮาก็กินได้บ่กินได้แต่ว่าให้ผมคิดว่าให้แนะนำในปริมาณที่น้อยลงครับอันนี้ผมก็ขอโทษหลายๆองค์กรเพราะว่าเฮ็ดวิจัยมาแล้วแต่ว่าผมคิดว่าผลข้างเคียงหรือว่า side effect ของมันนี่มันก็มีครับอ่าที่นี่นะครับก็ต่อนะครับหันห้าเขาเป็นเลี้ยงงัวขุนระยะสั้นสามารถกินอาหารที่มียูเรียได้ครับอันนี้ผมแบ่งเป็นสอง part ครับสองกลุ่มสองประเภทหันห้าเขาสิเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เขาก็จะกินอาหารที่มียูเรียเพราะว่าปกติแล้วนะครับอยู่ใน <coughs> ธรรมชาติเขานะครับธรรมชาติของงัวเขากินกินแค่หญ้าครับพี่น้องครับแต่ทีนี้พอเขาเลี้ยงสมัยใหม่เขาต้องการมันอ้วนเขาก็ได้เสริมอาหารให้มันครับแล้วก็ให้เป็นอาหารสังเคราะห์ให้มันสินะครับเนาะ ที่นี่นะครับกับ แยกเป็นสองกลุ่มแล้วเนาะ ขุนระยะสั้นขุนระยะยาวนะครับแล้วก็งัวแม่พันธุ์นะครับเนาะที่นี่นะครับผมก็แนะนำว่าหันห้านะครับเอ่อเขาต้องการให้งัวเขาเป็นสัตว์เร็วเนี่ยนะครับหันห้างัวถึงงัวแม่พันธุ์แล้วนะครับหลังจากที่เขาให้เป็นเป็นสัตว์เร็วปุ๊บเนี่ยเขาต้องบำรุงนะครับโดยที่หันห้าเขาบ่อยากฉีดยาเขาก็ให้เป็น วิตามินที่เป็นชนิดผงครับที่มีส่วนผสมของ เอ อี ดี ซีลีเนียมครับคือพยายามเบิ่งว่า อาหารเสริมชนิดใดที่มันให้ <coughs> ซีลีเนียมที่มันค่าสูงๆนะครับค่าสูงๆคือว่าซีลีเนียมมันเปอร์เซ็นต์สูงมันก็เฮ็ดให้ระบบผสมพันธุ์มันดีขึ้นครับแสดงว่าสมมุติว่าปกติครับหันห้า <coughs> เป็นงัวนมนะครับเพิ่นสิให้ผสมในอายุประมาณไม่เกินหกสิบวันนะครับบ่เกินหกสิบมื้อคือว่าหันห้าเกินหกสิบมื้อมันก็มีมันก็เฮ็ดให้มันเสียโอกาสเนาะทีนี้การสิเลี้ยงงัวเนื้อนะครับเพิ่นบอกว่าต้องให้ผสมภายในหกสิบวันนะครับก็คือ <coughs> เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับเพิ่นมื้อนี้เพิ่นคัดจังซี่ครับถ้าเป็นงัวนมเพิ่นสิคัดว่าห้าสิบห้ามื้อเนี่ย <coughs> สิคัดว่าตัวใดให้ได้เป็นสัตว์นะครับสิคัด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 เข้ามาปุ๊บ แล้วก็ใส่โปรแกรมซีดาเข้าไปนะครับซีดาเข้าไปเพื่อให้ <coughs> มันตกไข่นะครับเพื่อสิได้ผสมพันธุ์ตามโปรแกรมที่เขาวางไว้ครับทีนี้ครับทางงัวเขาปกติแล้วเขาไปให้ซีดาเพราะว่าหนึ่งการให้ซีดานี่มันต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่ามีอุปกรณ์เพราะว่ามันต้องได้ฉีดยาเป็นช่วงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็มาเบิ่งการตกไข่แล้วก็มาผสมเทียมนะครับอันนี้มันเฮ็ดให้ <coughs> ต้นทุนเราสูงขึ้นเพราะว่าเขาบ่เป็นงัวนมนะครับแต่ที่นี่ถ้าผู้ใดบ่อยากใส่เข้าโปรแกรมซีดานะครับผมก็แนะนำว่าให้หลังจากที่งัว ผสมแล้วเนี่ยครับเออว่ามันผสมแต่งัวคลอดแล้วเนี่ยคือเขาต้องให้อาหารเสริมที่มี เอ อี ดี ซีลีเนียมเนี่ยให้มันกินไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยหลังจากคลอดแล้วเนี่ยปุ๊บมันก็เฮาให้มัน สม่ำเสมอ <coughs> มันก็สิกลับสัตว์นะครับภายในหนึ่งเดือนบ่เกินสองเดือนนะครับก็กลับสัตว์ครับเดือนแรกถามว่าแนะนำในการผสมดีบ่ผมว่ามันบ่ดีเพราะว่ามดลูกในเขาอูครับคือให้แนะนำรอบที่สองคือเดือนที่สองนะครับมันจะเฮ็ดให้พอดีครับแล้วก็อันที่สอง ถ้าผสมเร็วเกินปุ๊บอ่า <coughs> ลูกตัวที่อยู่กับแม่มันเนี่ยมันสิดูดนมแม่อยู่นะครับมันเฮ็ดให้แม่มันสูบนะครับเขาก็เลยว่าให้เว้นไปเทื่อที่สองมันจะผสมเพราะว่าหันห้าลูกมันต้องดูดนมฮอดอายุวันหกเดือนห้าหกเดือนเห็นไหมเนาะมันเฮ็ดให้มีผลนะครับให้แม่มันสูบเกินไปนะครับเขาก็เลยแนะนำว่า <coughs> ให้ผสมตอนที่อายุหกสิบเดือนนั่นสินะครับเนาะเออหกสิบมื้อนะครับอ่าหลังจากที่ลูกคลอดลูกแล้วครับอันนี้นะครับก็คือหลักการในการเลี้ยงวัวเนื้อหันห้าเลี้ยงแล้วโดนก็ดันนะครับเขาก็มีโอกาส เสียโอกาสคือว่าไงวะ <coughs> ปกติเขาจะเลี้ยงวัวปีลูกปีละโตนะครับเขาก็ต้องได้สองปีโต หรือว่าสามปีโตหนึ่งเออสามปีสองโตสินะครับเนาะมันจะได้เขาเสียเวลาในการเลี้ยงครับที่นี่สุดท้ายแล้วการเลี้ยงวัวเลี้ยงเลี้ยงวัวกับซามเลี้ยงควายกับซามตอบโจทย์ที่ว่าตลาดเนื้อครับ <coughs> ถ้าเขามีจำนวนงัวหลายขึ้นพันธุกรรมดีเขาก็ได้ขายเนื้อในราคาที่สูงขึ้นแล้วก็เขามีจำนวนงัว ที่เพิ่มขึ้นคืออย่างผมเลี้ยงงัวสิบตัวเนี่ยครับฐานห้าผมให้กินอาหารสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ได้ลูกปีละโตปีละโตแสดงว่า <coughs> สิบตัวนี้ผมจะได้ลูกงัวปีละสิบตัวนะครับมันก็สามารถคำนวณได้ว่าผมได้ขายงัวถึงหน่อยทุกปีปีละ สองหมื่น สิบตัวก็ได้ สองแสน บาทนะครับก็คิดว่าเขาสามารถอ่านกันได้เลยแต่ว่าหากเขาบำรุงบ่ดีปุ๊บนี่บางเทื่ออาจสิเฮ็ดให้เสียเวลาเขานะครับเสียเวลาคือ เอ่อสิบตัวนี้อาจจะได้ลูกแค่ห้าตัวนะครับแล้วกับปีที่สองก็จะได้อีกห้าตัวเพราะว่ามันเฉลี่ยไปเฉลี่ยมาเพราะว่าบางเทื่อเขาเลี้ยงบ่สมบูรณ์นะครับเฮ็ดให้อ่างัวเขาเนี่ยบ่เป็นสัตว์นะครับแล้วก็มันก็เสียเวลาไปโดนนะครับทีนี้แนะนำว่านะฮะเขาเลี้ยงดีปุ๊บเขาผสม <coughs> ให้ใส่ เอ ดี ซีลีเนียมเนาะ กับบ่ได้โฆษณายี่ห้อใดเพราะว่าบ่ได้มีสปอนเซอร์ครับกับบอกให้ฟังว่าให้พี่น้องได้เบิ่งกลางๆว่ายี่ห้อใดดีหมด นะครับว่าแต่เขามีเงินซื้อครับทีนี้นะผมก็บอกให้ฟังว่าหันห้าเฮานะครับแนะนำว่าหันห้าช่วงที่งัวตั้งท้องแก่ๆอยู่เนี่ยครับอยากให้น้ำนมดีนะครับเนาะเฮาก็ให้อาหารอาหารข้นเข้าไป บวกกับอ่าพวกวิตามินต่างๆครับเขาเรียกว่าพรีมิกซ์นะครับให้มันกินนะครับมันก็สิซอยให้อ่าลูกมันสมบูรณ์ครับแล้วก็น้ำนมก็สิดีครับพี่น้องครับอันนี้ก็เฮ็ดให้เกษตรกรเลี้ยงงัวแล้วก็ลูกมันก็สิสมบูรณ์นะครับน้ำนมดีงัวก็ตัวใหญ่เร็วครับพี่น้องครับน้ำหนักก็มาเร็วจังซี่นะครับเนาะคืออันนี้คือบอกให้ฟังนะครับว่า <coughs> ราคางัวดีนะครับหาทางงัวอ้วนก็เป็นงัวงามครับพี่น้องครับเขาค่อยพัฒนาพันธุกรรมเอานะครับวันนี้ผมมาบอกเรื่องราคาครับเนี่ยครับวันนี้บอกเรื่องหันบอกเรื่องพื้นที่เรื่องหญ้าเรื่องอาหารนะครับวันนี้มาเบิ่งเรื่องราคาครับ ตอนนี้ผมมองว่าอาชีพเกษตรกรนี่ทุกอาชีพทุกวันนี้ผมว่าบ่สู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้องครับแล้วก็ตอนนี้มียูทูบเบอร์หลายคนครับที่เฮ็ดคลิปนะครับโทรหาหมูหันว่าอยากเฮ็ดรายการที่ว่างัวครับว่าได้เงินดีบ่นะครับ <laughs> ได้หยังดีบ่ผมบอกเลยว่าเฮ็ด YouTube นี่ครับฐานห้าเจ้าของบ่มีใจรักแล้วก็บ่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาแต่พื้นฐานนะครับเรียกบ่ให้เฮ็ดก็เงินใน YouTube ได้ดีบ่ครับได้พอค่าน้ำมันรถในการไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับเนาะที่นี่นะผมเลยมองว่าตัวเนี้ยราคางัวราคาควายนี่ถือว่ายั่งยืนเพราะว่ามันเป็นเนื้อนะครับแล้วก็ มันบ่ได้ฟ้าวไงถ้าเราปลูกผักปลูกหญ้าปุ๊บเนี่ยมันบีบไปเวลาถ้าเราขายบ่ได้บ่งลงขายบ่ทัน มันก็เฮ็ดให้เราขาดทุนครับแต่ว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปุ๊บมันกินหญ้ามันบ่มีต้นทุนนะครับเราก็สามารถเลี้ยงได้ไปเรื่อยๆจังซี่นะครับเนาะ <coughs> ผมเลยว่า <coughs> อาชีพต่อไปคืออาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสิยั่งยืนแล้วก็บ่มีอ่าคิดว่าต่อไปก็สิบ่มีอ่าบ่มีขาดทุนนะครับเราเลี้ยงไปเรื่อยๆครับที่นี่นะครับสิผู้ใดที่ขาดทุน <coughs> ขาดทุนคือว่าเราซื้องัวในต้นทุนในราคาสูงเข้าไปความสำคัญก็ขายโรงโรงเรือนนะครับโรงเรือน บางคนเพิ่นเป็นหมด สองสาม แสนครับกับโรงเรือนนี่หมดหลายเฮ็ดให้เราต้นทุนเราสูงขึ้นนะครับผมแนะนำของผมนี่ผมเฮ็ดแบบแค่โรงเรือนธรรมดานะครับแล้วก็เอาตัวงัวตัวควายเข้ามาทีนะครับเนาะก็ค่อยๆพัฒนาไปแต่บางคนเฮ็ดคอกอลังการครับก็หมดเงินหลายเฮ็ดให้เราต้นทุนมันสูงขึ้นครับผมแนะนำว่าถ้าเลี้ยงมือใหม่เฮ็ดคอกมาอยู่ค่าก่อนเนี่ยพี่น้องครับถ้าคิดว่าเออได้ได้กำไรจากการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเราค่อยพัฒนาโดยการเอาไปอ่าซื้อเฮ็ดคอกมาตรฐานนะครับเนาะเพราะว่าบางคนมือใหม่ มือใหม่ก็บ่มั่นใจว่าเจ้าของสิมักส่ำใดเพราะว่าบางคน <coughs> โทรหาหมูหันว่าซื้องัวมาเลี้ยงแล้วนะครับบ่มักมันฮ้าย มันฟึดฟัดฟึดฟัดจังซี่ครับ พอบ่เคยเลี้ยงเขางัวบ่เป็นก็เฮ็ดให้บ่อยากเลี้ยงครับพี่น้องครับผมเลยแนะนำว่าให้ <coughs> คนที่เลี้ยงมือใหม่ให้ ฝึกเลี้ยงก่อนนะครับหันบ่มักเฮาก็สิได้บ่ขาดทุนหลายครับจังซี่นะครับเนาะให้เลี้ยงราคาถูกๆก่อนจังซี่นะครับเนาะ มื้อนี้นะมาเว้าเรื่องราคาควายพี่น้องครับอ่าราคาควายสูงมื้อนี้นะครับถือว่าสูงคักนะครับราคาแต่ละตัวนี่ถ้าเป็นควายงามพอท่านดีๆเนี่ยโอ้ย สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน อ่า หกแสน เจ็ดแสนก็มีพี่น้องครับเป็นล้านก็มีครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเกษตรกรเฮานำเพราะว่าอ่าหากเฮาพัฒนาควาย อ่าแม่พันธุ์ที่มีอยู่นะครับเฮ็ดให้มันให้ลูกตกลูกออกมาเป็นลูกตัวงามๆได้เฮาก็มีโอกาสรวยพี่น้องครับมีโอกาสถูกเลขครับเพราะว่าผมคิดว่าควายงามนะครับทุกคนสามารถพัฒนาได้ครับแต่ว่าบ่สิฮู้ว่า <coughs> ออกมางามปุ๊บผมคิดว่าทุกคนก็อยากได้ลองมาซื้อเฮานำครับแต่ว่าหันหา ออกมาบ่งามปุ๊บเฮาก็ขายได้ในราคาเนื้อพี่น้องครับตอนนี้นะผมเบิ่งเลยว่า <coughs> กระแสควายงามมาแฮงคักแล้วก็ถือว่าได้ขายได้เรื่อยแล้วก็ตัวนี้นะครับช่อง YouTube แต่ละช่องที่เฮ็ดเกี่ยวกับควายงามนะครับเริ่มสิดังเรื่อยแล้วก็มีการ <coughs> โปรโมทดีแล้วก็ผมบอกเลยว่าทุกมื้อนี้ครับคน เริ่มกระแสแต่กี้นะครับเลี้ยงแต่งัวหลังๆมาเริ่มกลับมาเลี้ยงควายคือหมูหันแล้วตอนนี้หมูหันก็เลี้ยงควายอยู่แปดตัวครับพี่น้องครับ <coughs> ตัวก็บ่ได้หมูหันบ่ได้ คอยถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือหมูหันบ่ได้เลี้ยงเองให้แม่เลี้ยงให้อันที่สองหมูหันค่า <coughs> ยากนำลูกลูกบ่ค่อยสำบายก็เที่ยวไปเที่ยวมาครับก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งที่นี่ผมก็เลี้ยงธรรมชาตินะครับ ตอนที่มันอาหารแล้งๆก็ให้กินอาหารเสริมอยู่ครับให้กินพวกข้าวโพดนะครับข้าวโพดหมักจังซี่นะครับเนาะ <coughs> แล้วก็กินอาหารเสริมนำเพราะว่าหมูหันก็ฝึกให้มันกินอาหารข้นนำเพราะว่าผมก็อยากให้มันอ้วนขึ้นเพิ่นจังซี่นะครับเนาะตอนนี้หมูหันก็มีควายที่พัฒนาไว้หลายตัวแล้วหนึ่งก็คือแม่ดาวจากดาดฟ้านี่ผมผสมพญาหงส์ไว้ครับพี่น้องครับผ่านรอบแล้วติดแล้วครับพี่น้องครับอีแขกผมนี่สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านี่ผสมเทพมงคลครับรอตรวจท้องแต่ว่าผ่านรอบแล้วสี่เดือนครับพี่น้องครับอ่าเออีสายลุงผมนี่ผสม เก่าเจริญไปครับพี่น้องครับแล้วก็ตัวสุดท้ายผมว่าอี เอ่อดาวดวงอ่ะ <coughs> แล้วก็สมใจของแม่ผมนี่ผมกับผสมเก่าเจริญไปครับพี่น้องครับ ก็คิดว่าพันธุกรรมของผมนี่ต่อไปนี่ก็สิเป็นมวยสุ่มครับพี่น้องครับต่อไปผมสิเอาช้างลำพูของมาครับของเสียเอียวครับที่เป็นอ่าอยู่ทางหนองบัวลำพูครับมาเก็บไว้แล้วก็สิมาผสมตัวต่อไปเพราะว่าตอนนี้หมูหันมีแต่ควายที่มันเป็นโตเตี้ยๆนะครับที่เอาให้มันเป็นควายสูงควายใหญ่ขึ้นเพิ่นนะครับก็สิพัฒนาเอาเพราะว่าผมแนะนำให้พี่น้องผู้ใดที่เงินทุนหน่อยบ่แนะนำให้ซื้อควายในราคาแพงครับเพราะว่าบางเทื่อเขาบ่ได้มักจริงครับบ่ได้บ่ได้อยากได้เลี้ยงอีหลี <coughs> อยากเลี้ยงตามกระแสอยากได้ราคาแพงคือของเพิ่นจังซี่นะครับเนาะบัดนี้พอเขาซื้อราคาแพงแล้วเขาก็สิติดมือเขาหากเขาบ่เลี้ยงบ่เป็นถึงเวลาเขาก็เอาไปขายเขาก็ขาดทุนจังซี่นะครับเนาะแนะนำว่าถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงอีหลีนะครับให้เบิ่งว่าหนึ่งเลี้ยงราคาเนื้อหันราคาความงามก็คือเบิ่งบ่เกินสองเท่าหรือสามเท่าที่เขาคิดว่าเขาสวยนะครับแล้วก็มาพัฒนาเอาครับผมคิดว่าหันเฮาพัฒนาได้ครับหลักการเบิ่งควายเพิ่งที่พี่น้องครับให้เบิ่งอ่างมันนะครับก็คือขี้โผเนี่ยมันใหญ่ๆครับพี่น้องครับมันสิสามารถอุ้มท้องควายตัวนี้ได้ครับอันที่สองก็คือน้ำนมครับ เบิ่งลูกของมันนะครับติดลูกติดมันน่ะรู้ว่าน้ำนมมันดีบ่คือตัวมันใหญ่บ่นะครับมันมันแข็งอันตันบ่พี่น้องมันสิเบิ่งเองแล้วมันสิเป็นตัวรู้ครับแม่แม่คมบอกให้เป็นตัวรู้จังซี่นะครับเนาะเขาก็เบิ่งว่าน้ำนมมันดีบ่นะครับอ่างมันใหญ่บ่มันเลี้ยงลูกดีบ่ครับแล้วก็อันที่สามคือพันธุกรรมครับคือเพิ่นบอกว่าตอนเนี้ยควายหันหาน้ำนมดีแล้วอ่างใหญ่แล้วพอพันธุ์ดีนะครับมันสิพอสิส่งลูกนะครับว่าไงว่าควายมันสิใหญ่ตามพอครับที่นี่นะครับพอพันธุ์ดีแม่พันธุ์น้ำนมดีนะครับต่อไปลูกกับตัวใหญ่ครับหมูหันก็ได้เลือกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งคือควายมูล่าครับเป็นลูกผสมมูล่ามันมีน้ำนมที่ดีผมก็ได้ว่าสิมาใส่ควายไทยก็คือเทพมงคลครับเพื่อสิให้น้ำนมของมูล่าเนี่ย <coughs> มาเลี้ยงลูกเทพมงคลครับถ้าได้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ผมสิเบิ่งว่ามันสิงามส่ำใดอาจจะได้ราคาที่สูงขึ้นก็ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมฝันครับพี่น้องครับที่นี่นะครับก็คือภาพรวมตอนนี้นะครับก็คือตลาดเวียดนามเขามาซื้อของคือเก่าครับแล้วก็ เฮ็ดให้ตอนนี้คือตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องโรคระบาดซื่อๆเขาจะมาใส่ข้ออ้างตรงนี้ มาแล้วก็มากดราคาเขาในให้มันราคาถูกลงครับพี่น้องครับที่นี่ผมแนะนำว่าหันหามันหันหาควายที่มันราคาถูกอยู่นะครับหันเวียดนามมามามาซื้อนะครับเขากับพยายามจะฝ่อขายครับแต่ว่าไงว่ามันก็บ่เกี่ยวกับเขาแต่ว่าเป็นเกี่ยวที่นายฮ้อยนะครับพอนายฮ้อยมาซื้อจากไทบ้านคือเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นว่ามันควายถือเขาเก็บไว้ก่อนพอผมบอกไว้ว่าอนาคตข้างหน้าแพงขึ้นครับว่ายังเพราะว่าควายเหลืออยู่แต่ประเทศไทยนะครับว่างหันนะครับผมมีโอกาสได้บอกกับน้องอยู่ประเทศกัมพูชาครับก็คือบอกว่าอยู่พุ่นครับตัวนี้งัวก็เริ่มบ่มีแล้วเพราะว่าเวียดนามมาซื้อไปหมดแล้วครับแล้วก็ควายก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วประเทศลาวก็คือกันครับอันนี้เฮ็ดให้บ้านเฮาต้องพัฒนา บ่ต้องห่วงครับเป็นหยังนี้ราคาควายคือแพงขึ้นคันหาเรามีควายใหญ่ควายยักษ์นะครับบัดนี้มันน้ำหนักมันหลายขึ้นตัวหนึ่งเป็นตันครับเขาขายซุมว่าตีเหรียญนะกิโลละกิโลละแปดสิบบาท ตันหนึ่งก็ได้ประมาณแปดหมื่นนะครับผมคิดว่าเขาซื้อควายตัวละแสนก็บ่ขาดทุนนะเพราะว่าหันหาเขาเลี้ยงควายได้ตัวละตัน หันโลละแปดสิบบาทนี่คือตีราคาขั้นต่ำเนาะเขาซื้อที่แปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาทนะครับอันนี้คือบอกง่ายๆอันนี้คือผมตีราคาต่ำว่าสมมุติว่าโลละแปดสิบบาทตันหนึ่งก็ได้ประมาณแปดหมื่นครับผมเลยว่าหันหาควายราคาเป็นตันราคาสองแสน มันเกือบบ่น่าเกลียดเพราะว่าอย่างนะครับเราสามารถหาเงินจากมันได้อยู่นะครับแล้วก็อันที่สองคือ <coughs> เราสามารถพัฒนาตัวได้นะผมว่านะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวครับเพราะว่าถ้าเรามีควายใหญ่ควายยักษ์อยู่นำเรานี่ครับเราสามารถต่อยอดได้หลายนะครับ เอานะครับมื้อนี้นะครับหมูหันก็มาบอกให้พี่น้องฟังแค่นี้ก่อนแล้วก็ ฝากพี่น้องนะครับนอกผู้ใดติดตามหมูหันอยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์หมูหันแน่เพราะว่าช่วงนี้นะครับ YouTube หมูหันนะครับถือลดการมองเห็นครับก็เขาผู้ใดเขาเบิ่งแล้วครับให้กดไลค์กดแชร์ให้หมูหันนำเพราะว่าก็เป็นกำลังใจให้หมูหันในการให้คลิปต่อไปครับเอาสำหรับวันนี้ผมฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ